โอ้ ข้าวเลย
หอบแล้วช่วยหอบ
ไม่ใช่ประหลัดอย่างเดียวที่ท่านนายอำเภอด้วยนี่นะ
มันยืนทับ
ไอแพร
อยู่กับแพรพี่แพร ฮะ ไปถามหาพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันเจอข้างล่างนะ
ไอ้โพดตรงนั้น
การมันไม่พอกับรถของชาวบ้านครับ ก็ลงล่างครับ
มีเบ็ดอยู่
โอ้ย
ตามเขานี่แหละเขา พายท่าไหนเขาไปท่านั่นแหละ
ผมไปก่อนดีกว่า พายเลยนะครับ
มีบ้านงูนะยายบอกไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
เดี๋ยวพี่ถ่ายเองโตไม่ต้องถ่ายแล้ว
พาไปนี่ถึงที่สุด
เยี่ยมมาก
ไม่ไม่ได้ค่ะเขาไปโพสต์ด่ากันอยู่
อันนี้ยัง
ต้องตั้งเต็นท์แหละ
เลนไปไหนอ่ะ อ๋อ สองคนนู้นเหรอหน้าถุงนี่เดินมาข้างในเนาะพอพอข้ามสะพานมา
ไม่ไม่หนีไปไหนกับเขาเหรอเฝ้าบ้านเหรอครับ
อยู่ฝั่งไหน
บ้าน
อยู่ฝั่งนี้
นั่ง
ของอยู่นี่ครับ
อยู่ฝั่งนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยครับ
ไปเข้าในบ้านเลย
รอให้มันลงมา
ไอ้นี่ถือว่าถมบ้านสูงแล้วด้านนั้น
เอ้ยคุณยายคุณยายคุณยายท่านนายอำเภอมาหาคุณยาย
นะข้างในนี้กินได้เลยหุงข้าวรอแล้วนะมีปลากระป๋องก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ไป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 หลังนู้นเนี่ยยายสวัสดีครับ เอากินข้าวเลยกินข้าวเลย
เฮ้ยมา
จ๋าเอ้ยรองเท้า
บอกว่าไม่ต้องใส่รองเท้าเรายังไม่ใส่เลย
เอายายได้กินข้าวกันหรือยัง แม่หุงมีข้าวอยู่เนาะ โอเค
อันนี้นายอำเภอหล่อไหมอ่ะ
ยังไม่รู้แล้ว กระป๋องมา
ฝากบ้านนี่ค่ะ
ฝากบ้านนู้นด้วยฝากบ้านนู้นโอเคครับผมขอบคุณมากครับ แค่นี้เลยใช่ไหม
เนี่ยแค่บ้าน
สูง
เนี่ยเหรอ
แค่นี้เนาะ
โอ้นี่ไง
สูง สูง ตีเท่าไหร่ ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งโอ้โหฝนตกแล้วนะ
ขึ้นแน่
ถ้าถ้าถ้าตกอีก